ครั้นพอเสด็จไปถึงสถานพระราชอุทยานอันแสนตระการรื่นรม มวลรุกขชาติดาษอุดม ทรงชื่นชมอภิรมพระหฤทัย ทั่วพระราชอุทยานปานสวรรค์ทิพลาวันเทวาลัย ไม้ผลไม้ดอกออกสวัยดอกพวงน้อยใหญ่ห้อยย้อยแกว่งไกววิไลลาน เบญจปทุมโกสุมเกสรส่งกลิ่นขจรยั่วเย้าพมรร้อนราน ทั้งสัตตบุตรสัตตบัน เพื่อนพันสัตตบงกฎบุญทริกอรพิน ทั่วสะโบกขรณีเปี่ยมด้วยวารีที่ใสเย็นใจไม่สิ้น มัจฉาแหวกวายวารินคณาสัตว์ออกหากินทั่วทุกชีวินในภูวดล หมู่โกกีลาโกนจายุงทองรายรำรำร้องคือก้องกังวานพลอยหายกังวล เสด็จบทจรประพาสจน สิ้นสกลทิวะสภาวาน จวบจนเวลาสายัน ลงทรงสนานในสะโบกขรณีนั้น ใกล้ที่วากรหลับสิ้นดินดานเสด็จบทจรขึ้นพลันนางเหนือปราสาทมงคลอาจองค์ โองงงยครั้นพระมหาบุรุษราชกุมารทรงพระเกษมสำราญตามพระประสงค์จึงตรัสสั่งหมู่อำมาตย์และราชกัญญาเสด็จคืนนคราก่อนอาทิตย์อัสดงทันใดนั้นพลันมีซึ่งมหาอำมาตย์นำราชสารอ่านประกาศจากพระปิตุรงค์ว่าพระนางพิมพามเหสีประสูติโอรสวันนี้สืบพระราชวงศ์สดับฟังจนสิ้นสุดพระราชสารที่อำมาตย์ถวายการอ่านจบลงจึงออกพระโอษฐ์ว่าห่วงเกิดขึ้นแก่เราแล้วเครื่องพันธนาอย่างราบแก้วก่อแวดวงพระกุมารประสูติมาจึงชื่อว่าราหุลแปลว่าบ่วงห่วงหนุนให้ใจพะวงครั้นเสด็จนิวัตถึงซึ่งนครินทร์ทรงกระทำประทักษิณอย่างบรรจงเวียนขวาปรางปราสาทนั้นโดยรอบตามระบบประเพณีที่ดำรงขณะนั้นนางขัตติยราชกัญญาชื่อกีสาโคตมีเฝ้ามองพระองค์เห็นความสง่างามองค์อาจสง่าสิริวิลาสโสภาหน้างวยงงเลยมีหาไทยปฏิภาณรัตรึงจิตกล่าวคำชมตามความคิดดังเจตจำนงเป็นราชบุตรของบิดามารดาใดเป็นพัสดานารีไหนได้จันลงช่วยดับเสียได้ซึ่งหทัยทุกข์เจริญศรีมีสุขยั่งยืนยง เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ทรงสดับดังนั้นแล้ว จึงทรงพระจินตนาการว่า
พระน้องนางผู้นี้เห็นรูปสิริแห่งเราแล้ว มากล่าวชมเราว่าจะดับเสียได้ ซึ่งหทัยทุกข์ของพระบิดา มารดาและภริยาได้ และสิ่งอันใดหนอ เมื่อดับสูญแล้วจึงจะได้ชื่อว่าดับทุกข์ได้ในหทัย
พระองค์จึงทรงพิจารณาด้วยพระปัญญาอันปรีชาชาญฉลาดยิ่ง แล้วก็เห็นจริงแจ้งประจักษ์ในขณะนั้นว่า
เมื่อไฟคือราคะ โทสะ โมหะ และสัพพกิเลสบาปธรรมทั้งหลาย มีมานะและทิฏฐิเป็นต้น ดับสูญสิ้นแล้ว จึงจะได้ชื่อว่าดับหทัยทุกข์ได้ เมื่อทุกข์นั้นได้ดับสูญไปจากใจ ย่อมได้พระนิพพาน พระน้องนางผู้นี้มากล่าวสุนทรธรรมกถาให้เราได้สดับเป็นปฐมแห่งการค้นหาพระนิพพาน ซึ่งเราก็จักได้สละเสียซึ่งฆราวาสออกบรรพชาแสวงหาพระนิพพานในวันนี้ และเราควรจะสนองซึ่งอาจริยคุณแก่นางผู้นี้ จึงจะเป็นการชอบที่ได้พูดให้เราเกิดพระสติ
เมื่อดำริดังนั้นแล้ว พระองค์จึงทรงเปลื้องสร้อยพระสอ อันประดับด้วยแก้วมุกดามีค่ามหาศาล ทรงให้ราชบุรุษนำไปมอบให้แก่นาง เมื่อนางกีสาโคตมีได้รับเครื่องประดับอันล้ำค่ายิ่งนั้นแล้ว นางก็เกิดสำคัญไปว่า เจ้าชายสิทธัตถะทรงมีพระทัยเสน่หาปฏิพัทธ์ในตัวของนางเป็นแน่แท้ ทำให้นางบังเกิดพระโสมนัสปิติยินดีอย่างที่สุดจะประมาณได้